สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ศูนย์สิริกิติ์นะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาพายเรือกันนะคะ เรือถีบนะ ตรงนี้เขามี เรือถีบให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวดูกันนะว่าเป็นบรรยากาศยังไงนะ
ไปกัน
ไปกัน เดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนนะ ภาพรวม นะดูกว้างนะคะโอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่เรือกันนะคะ คุณชัยเขาร้อน ไม่รู้ว่าจะต่อคิวนานขนาดไหนนะคะ แต่ว่าถามน้องเจ้าหน้าที่ด้านในศูนย์สิริกิติ์แล้วเขาบอกว่า พายเรือฟรีนะคะ ถีบเรือฟรี เรามาโดยไม่ตั้งใจกันนะคะ มาเห็นแล้วดูบรรยากาศดีแล้วก็เลย พากันมานะคะ
ซื้อให้แม่บ้านนะครับนะ กินเองก็หมดแล้ว
<laughs> ใช่ ไม่ได้กินเลย นี่ บรรยากาศโดยรวม เราเดินต่อกันนะคะ สระก็จะเป็นทางโค้ง การมาของเราวันนี้เรามาโดยใช้รถยนต์ส่วนตัวมานะคะ ค่าจอดฟรี2 ชั่วโมงแรกนะคะ ชั่วโมงถัดไป30 บาท อยู่ถนนพระราม 4นะคะ
ไป
อยู่บนเรือแล้วนะคะทุกคน ดูหน้าเขาสิ
เหนื่อยอ่ะ
<laughs> ไปปั่นไปแป๊บเดียวเอง ดูมันกะด้านหลังนะคะ โอ้โห อ๋อนั้นพุ่นอะไร รอบๆก็สามารถปั่นจักรยานได้นะเป็นวงรอบนอกนะแต่วงรอบในจะเป็นการวิ่งและการเดินนะคะ หอบ <laughs> หอบ
เหนื่อย
เขาบอกเดี๋ยวช่วยปั่นแต่ว่าไม่ต้องเร็ว ปั่นไปเรื่อยๆ
คิดว่าจะมี แบบไม่เสียเงินด้วย วิวสวยด้วย
ไปขวาไปขวา
แล้วไปขวาทำไมอ่ะ
เอาจะชนเขาไง
ไม่เป็นไรหรอกอีกไกล
ไกลยังไงก็ต้องบอกไว้ล่วงหน้า เนี่ย เราต้องมีการวางแผนนะคะ ค่ะแล้วก็ปั่นเร็ว ตอนนี้เราอู้งานอยู่นะคะ เราให้คุณชายปั่น
เราก็คิดว่าสาวมาพอรักกันผู้หญิงคู่กัน
ไม่ค่ะมาทะเลาะกัน
ว้าย
ลุงกับป้ามาทะเลาะกันนะคะ
เหนื่อยแล้วอะ ไปนู่นดีกว่า
บอกให้ปั่นไปเรื่อยๆช้าๆเร่ง
เลี้ยวแล้ว กลับรถ
ช่วยกันช่วยกัน
แต่ว่านี่ไง
ถ่ายแล้ว
ทำไมชอบไปทางด้านนี้จัง
ถ่ายด้านหลัง โอ้ พี่เขาเร่งพี่เขาเร่ง
โอ้ยเหนื่อย
บอกให้ไปช้าๆให้ดูวิว
ช้าหรือเร็วว่าความเร็วเท่ากัน
มันก็เหนื่อยไงถ้าเร็วมันก็จะ
เออน่ามาเล่นกีฬา
อันนี้ไม่ใช่แล้วค่ะอันนี้มันเป็นการพูดไปได้เรื่อยนะของลุงเบนซ์นะคะ ส่วนด้านหน้าของฝั่งนี้ <laughs> อันนี้โรงพยาบาล ตึก ศูนย์สิริกิติ์นะคะอยู่ตรงนี้ ทางออกของเขานะคะ กว้างขวางโอ่อ่าสำหรับการจัดนิทรรศการต่างๆ เราเริ่มจะท้อใจ
รอบมึงก็เนี่ยแหละ
คนอ้วนไม่ค่อยได้ออกกำลังกาย
แล้วลองพายตรงนั้นต่อไหม เรือนั้นพายต่อ
พายได้
โอ้เดี๋ยวของเราเดี๋ยวหาย
ไม่หายก็เอาขึ้นเรือไปด้วย
เงาเปียก
เปียกไงไม่เปียก แต่เราน่าจะถ่ายกันไม่เป็นแล้วเรือคายัค
พายเป็นทำไมพายไม่เป็น
ถ่ายยังไงคะ
พายไปเรื่อยๆ ไอ้ก่อนนี่เหลี่ยม กลับเรือให้เธอดีกว่า
นี่ จุด อำนวยการ อีกประมาณกี่ร้อยเมตรเนี่ย
เดี๋ยวจะมีระบบทำให้เรือจะกลับไปที่เดิมนะครับ เธอไม่ไปร้านนู้นต่อ
ถ้าเธอบ่นเหนื่อย
ไปพายเรือคายัคที่
อันนี้ ที่เราจะถ่ายต่อไปนี้ก็จะเป็น ถนนพระราม 4นะคะ ต่อจากตึกศูนย์สิริกิติ์ฝั่งนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นถนน พระราม 4ถ้าออกไปฝั่งโน้นนะคะ
มันมีคนปั่นแล้วไม่ถึงไหม คนแรงก่อน
มันก็มี
<laughs>
ไปแล้วเบอร์ 4
คนเนาะ เดินหน้าเลี้ยวขวาถอยกดซ้ายกดหลังเลี้ยวซ้าย ไปตรงๆอยู่ตรงกลาง
มันจะมีขั้น
ตอนนี้ผู้หญิงจะยิงเรือไม่ยิงเรือ ไม่รู้ รู้อย่างเดียว ไอ้ปั่นปั่นจักรยานปั่นปั่นจักรยาน
เธอจะต้องภูมิใจในตัวเอง
ถอยหลังหน่อยเลย
ที่เธอ
อยากรู้ถอยหลังได้ไหม เฮ้ยถอยหลังเว้ย อย่างนี้ดีกว่า
พาเด็กมาเล่นเครื่องเล่นนะคะแต่ก่อนจะเล่นได้นะคะ ก็ต้องหงุดหงิดวุ่นวายใจก่อนลงเป็นประจำ เราก็ต้องเข้มแข็งเอาไว้ในการอยากมา
เฮ้ย
เรากำลังเข้าศูนย์อำนวยการแล้วนะคะ ปั่นไม่ถึง20 นาทีหรอกแต่ว่าจะเข้าเลย เราจะไปพายเรือคายักก่อนที่มันจะมืดนะคะ ดูนะว่าเขาจะสามารถพาเรากลับขึ้นเข้าฝั่งได้ไหม สู้ๆสู้ๆสู้ๆนะทุกคน สู้ๆคนเดียวนะคะ เพราะเรา กินแรงผู้ชาย เก่งจังเลยถึงแล้ว เก่งจังเลยเราจะไปคายักกันต่อนะคะทุกคน ขอบคุณพี่ๆที่ให้บริการมากหลังจากนี้เราก็จะไปคายักกันต่อ
เออ ต้องยังไง
ตอนนี้เราพายเรือคายักอยู่นะคะ ดูนะคะว่า คุณชายจะพาเรา ไปได้ถึงฝั่งหรือเปล่านะคะ แต่ตอนนี้เราไม่พายเลย <laughs> โอ้ยบังกล้องอะ
แต่ล่วงลงมา
ลงไม่เป็นไรนะคะมันเป็นกล้องของเขา
หลัง สูงเลย
<laughs> นี่
ไปนะ
คุณชายเขาก็สุดโต่งตลอดนะคะตอนชวนมาก็บอกว่า แต่พอพาชวนพายเรือถีบเสร็จสุดท้ายบอกคายักต่อคายักต่อเธอกลัวไหมเธอกลัวไหม <laughs> ตอนนี้ให้เขาเป็นผู้ชายพายเรือนะส่วนเรานะก็ นี่อยู่นิ่งๆ <laughs> ให้เขาเป็นผู้นำทางบ้างนะ อ้าวเก่งเก่งเก่ง ของเราเป็นไรนะคะ ถึงตอนนี้เราก็ยังไม่พายนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราไปตรงนู้นแล้วเราก็กลับกัน
โอเค
ตอนนี้ตูดเปียกมากเลยครับ
<laughs>
เดี๋ยวเร็วนะ
รู้สิเขาจะไปแข่งกับคันอื่น ลำอื่น เลย
คนนครยังไงก็พายเรือได้อยู่แล้ว
นครไหน
นครราชสีมา
ชึง เขาจะได้ยินหรือเปล่า นี่บรรยากาศข้างหลังเขานะคะโอ้โหหล่อทีเดียวนะคะ
ปวดขาแน่
โอ้พาย ถีบไม่ถึง
เรามาศูนย์แห่งชาติสิริกิติ์นะครับมางานมือถือนะครับ
แต่ทีนี้
วันนี้เราก็ทำ ภารกิจสำเร็จ
ได้มือถือไหม
ถือพายอย่างเดียว
ได้มือถือไหม
ไม่ได้เลยถือพายนี่ไงเอ๊ะหวัดดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวชนเดี๋ยวดู
เอาเธอก็ทำไปสิเธอก็พายไปเลย เขาไม่ขัดเธอเลยเนี่ย โอ้ยอะไร
ไม่ละ
เออ ปกติก็ไม่เคยออกกำลังกาย
ดูนะครับ มีเป็ดมี ลูกเป็ดวันนี้ลูกเป็ด ใครเพิ่งมาจีบกันแนะนำเลยนะครับที่นี่
ยังไงคะ ไม่จีบอันนี้ไม่ได้จีบก็ไม่พายอยู่ดีค่ะ
ตามเขาไป อยากไปไหน
กับเขาฝั่งอะ ตุดเปียก <laughs> ตุดเปียก
ไม่ลองขับเร็วๆดีกว่า
เดี๋ยวขออนุญาตพายนะคะเดี๋ยวเราหลังจากนั้นจะมารีวิวแล้วก็เล่าให้ฟังต่อว่าเป็นยังไง
นี่หาสวยๆให้เดี๋ยวเราจะ
เมื่อกี้บอกคุณผู้ชายว่า <laughs> แล้วก็ช่วยพายนะว่าจะกลับขึ้น
จะกลับทำไมแล้วเนี่ย
ที่ฝั่ง <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะกลับทำไมจะกลับแล้วเหรอเขาติดใจเขาอยากให้ไปอ้อมเกาะ <laughs> มากกว่านี้ พามาแล้วเป็นอย่างนี้ว่าจำแล้วติดใจเอาไว้คุ้ม ขออนุญาตไปพายต่อกันนะคะ ตอนนี้เกาะ ของ สระน้ำเนี่ยนะคะก็จะไปอ้อมเกาะนี้นะคะ ต้องช่วยคุณวิชัยเขาหน่อยนะเดี๋ยวเขาจะเมื่อย วิ
ขอโทษ
ตอนแรกเราตั้งใจว่าจะให้มันรอบเกาะนะคะ แต่ว่าเราก็ลืมไปว่ามันเลี้ยวไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น วงกลมแต่ว่าวงกลมขาดตรง กลางเพื่อมีทางเดินนะคะ เราก็เลยต้องเลี้ยวกลับนะคะ โอเค จุดหมายเราอยู่ที่ตรงนู้นนะคะ โกโก้โกโก้
กลับแล้วครับ
โกโก้ดิ ไปพูดดิโกโก้ บอกให้ go ไปดิกู้
โกโก้กลับบ้าน
โก
เลย สาย adventure น่าจะชอบ ชวนลูกๆเด็กๆมาเล่น
ไม่มองกล้องไม่ค่อยคล่อง
จะเร็วนะครับ
เรากำลังถึงฝั่งแล้วนะคะ โดยสวัสดิภาพ อันนี้เป็นทางเดินแล้วก็ทางปั่นจักรยานนะคะ ซึ่งจะเป็นอยู่รอบนอกนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านกันแล้ว ไม่รู้สถานการณ์ข้างนอกรถเป็นยังไง คิดก่อนล่วงหน้าเลย หลังพายเรือเสร็จก้นเปียกเลยทีเดียวนะคะ ทำหน้า หลังจากพายเรือกันมานะคะ เราก็ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะ เรามาเดินในวงกลมของสระน้ำนี้นะคะ ว่า มันกว้างแค่ไหน เด็กๆเขาพากันมา ถ่ายชุด รับปริญญากันนะคะ
ไม่ต้องถ่ายหรอก ไป
ตรงกลาง เขาเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เอเปก เอเปกอะไรน่ะ อ๋อ เอเปก 2022
เป็นลานจอดฮอนะครับ พอไม่ได้ใช้ก็ ไม่ใช่วะ น่าจะใช่แหละ ไปอ่ะ
ตอนเราออกมานี้พลุยังไม่เปิดนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมีพลุเปิดแล้วนะ เสียดาย เล่นน้ำกันสนุกเลยคนถีบเรือ นี่คือจุดอำนวยการนะคะ ที่เราจะมาเช่าเรือกันนะคะ
จองคิวได้ไหม ต้องบัตรประชาชนไหมครับ หรือว่า
ชื่ออายุเวลามากี่คนคะ
มาสองคน
สองคนคนละบรรทัดค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมทางน้ำและเดินรอบสวนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ขออนุญาตสรุปและรีวิวให้ทุกท่านได้รับทราบกันนะคะ กิจกรรมทางน้ำลุมพินี เบญจกิตตินะคะ มีจักรยานน้ำเรือคายัคนะคะ กิจกรรมนี้จะต้องมีการจองคิวก่อนการให้รับบริการนะคะ เปิดให้บริการ 9.00 น. ถึง 18.00 น. นะคะ การพายเรือคายัคและจักรยานน้ำนะคะ ทางเจ้าหน้าที่อนุญาตให้ใช้ได้รอบละ 20 นาทีนะคะ ซึ่งในช่วงนี้ สามารถรับบริการฟรีนะคะ ไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะคะ ภายในส่วนนี้ก็จะแบ่งเป็นลานต่างๆนะคะ ซึ่งมีลานน้ำพุ ลานปทุมชาติ ลานองค์พระ แล้วก็สนามเด็กเล่นนะคะ และระหว่างที่ ปฏิบัติกิจกรรมทางน้ำนะคะ จะมีกฎระเบียบการปฏิบัติในพื้นที่ มี บ่งบอกเอาไว้นะคะ ที่จุดดำเนินการนะคะ ก่อนลงจะต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็จองคิวเอาไว้นะคะ ก่อนลงทำกิจกรรมทางน้ำจะต้องมีการใส่เสื้อชูชีพตลอดเวลานะคะ ก่อนใส่เสื้อชูชีพจะมีเจ้าหน้าที่ ทำการ ใส่เสื้อและช่วยดูความฟิตของเสื้อให้พอดีกับตัวนะคะ จะได้เป็นการป้องกันไปได้อย่างดีนะคะ ในรอบๆสวนน้ำนี้นะคะ จะสามารถ มีการออกกำลังกายวิ่ง และเดินได้ มีลูกของจักรยานอยู่รอบนอกนะคะ สามารถนำมาปั่นได้ แล้วก็มีกฎข้อห้ามอย่างเช่นการเล่นฟุตบอล การเล่นสกี หรือห้ามต่อสู้อะไรกันนะคะ ซึ่ง ห้ามสูบบุหรี่ในบริเวณสวนสาธารณะด้วยนะคะ สามารถมาที่สวนนี้ได้โดย BTS หรือ รถไฟฟ้าใต้ดิน หรือสามารถนำ รถส่วนตัวมาจอดที่ชั้นล่างได้นะคะ แต่การออกไปที่สวนนี้จะต้องขึ้นมาที่ชั้น G ซึ่งการออกไปและเข้ามาจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตรวจเช็คความปลอดภัยให้เรานะคะ รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ